ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผม วันนี้ก็มาดูรถดั้มครับ รถดั้มที่จังหวัดสารคามนะครับโอ้โหเซ็นเซอร์ ซอยอะไรจะแคบขนาดนั้นนะครับ เนี่ยรถบัสสงสัยเข้าไม่ได้ครับ นี่ครับมา มาดูกันครับว่ามันจะน่าใช้ไหมครับแคนเตอร์ครับร้อย น่าจะเป็นร้อยสิบห้าครับนะฮะ ถึงแล้วครับน่าจะอยู่บ้านหลังไหน น่าจะอยู่อยู่แถวๆนี้นะฮะ เพราะ จี พี เอส บอกมานะไม่รู้ว่า จี พี เอส จะ หลอกไหมครับวันนี้ มาครับผม เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วครับ โอ้โหซอยโคตรแคบเลยครับ <laughs> นะฮะ น่าจะเป็นคันนี้ครับ นะฮะ น่าจะเป็นซอยบุคคลแล้วผมว่าเนี่ย เขาติดต่อไปนะครับติดต่อว่าจะขายนะครับ ผมก็เลยมาวิ่งมาดูนะครับ นี่ฮะ คันนี้ แคนเตอร์ ไป ดูนะครับ สภาพขนาดไหน อ๋อ เอ๊ะหมากัดป่ะครับ มีหมากัดป่ะนี่มัน หมา บ้า โอ้โห สภาพครับ เป็นรถจอดครับ อืมดูครับหัว หัวผูกแล้ว สารคาม รถเจ๊นาง ได้ยินเสียงไหม ตรงท้ายเป็นอีซูเอฟครับ ข้างหน้าเป็นของมิตซู
ได้โทรหาน้องแล้วบ่ค่ะ
ยั่งครับเพราะว่า บ่มีเบอร์ไหมมีแต่ไลน์เพิ่นไหมครับ
โอ้ค่ะ
แคนเตอร์เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์
รุ่นกระบะดีๆอยู่เพราะว่า
อ่า แปลงมา
มันก็เฮ็ด
เป็นเกียร์ น่าจะเป็นหกเกียร์นะตัวนี้ น่าจะเป็นหกเกียร์ของพวกมิตซู หก ดี สิบสี่ ไปอย่างนั้นนะครับนะฮะ แปลงหัวหมูมาครับนะฮะหัวหมูหล่อ เนี่ยจับ แท่นยึดข้างบน เป็นเครื่องมิตซูครับ รถจอดเนี่ย จอดโดนไปครับเนี่ย
ได้ล่ะค่ะ
จอดโดนไปเนี่ย
กระบอได้ล่ะค่ะกะแลนอยู่
แล่นอยู่บ่ครับเนี่ย
จ้าช่วงฝนนี่ล่ะบ่แลน
บ่ยายแมงมุมคือหลายครับเนี่ยนะ
อันไหนค่ะโอ้ยหลายใส่ทั้งยัดกะหลาย
บ่
จ้า เพราะว่าคนขับเราเราเป็นเบาหวานไหมค่ะเราก็เลยบ่ได้มาขับให้
สไปเดอร์แมน อืม โอ้แมวแมวแมวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ตื่น
บ่ได้แล่นช่วงฝนนี่ล่ะจ้า
บ่ครับ
จ้าเพราะว่าคนขับทั้งคนขับเราเป็นเบาหวาน
ไม่ แม่นี่บ่ครับรถมันคือเก่าแหละแล้วมันคือจอดเป็น จอดในห่มมันสื่อได้นี่ถ้าจอดข้างนอกนะผมว่าน่าจะ ไปหมดแล้วได้เนี่ยอันนี้ก็สภาพนี้ก็โอ้โห หัวไม่ได้ครับ ปั้นไม่ไหวครับหัว วงไรหลวมครับ เนี่ย โอ้คัสซีปลายเล็กๆเองแคนเตอร์แท้เลยเนี่ย เนี่ย
จอดพักฝนนี่ล่ะจ้า
คัสซีเล็กๆเอง
เพราะว่าฝนบ่ได้ไปแลน
เป็น power ยัง เดี๋ยวดูก่อน อือหือ
ก็ว่าทะเบียนต่อไว้อยู่บ่ค่ะ
ทะเบียนไม่ขาด
เกิดเกิดแล้ว
ครับบ่เป็นหยังครับ พวงมาลัยธรรมดา ชักเกยอร์ แคนเตอร์ตามันเป็นตาไอ้ตาเหลี่ยมครับ ทำไมมันยกสูงจังเลยเนี่ย เปลี่ยนหัวมาใหม่ปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เป็นหัวเดิมครับ แต่ช่วงล้อกับหัวนี่ห่างกัน ลิบเลย คัสซีครับหมายเลขคัสซี เนี่ย เล็กเองปลายเล็กๆเองนะครับ มิตซูแคนเตอร์ จะเป็น รถทาง อุบลศรีสะเกษนะครับอุบลเนี่ยจะเล่นนะครับมิตซู แต่ถ้าเป็นแถวกาฬสินธุ์แถวนี้เขาไม่ค่อยเล่นกันครับ โอ้ คัสซีสวยอยู่ แต่หัวไม่ได้ ไม่รู้ว่าเครื่องมัน ติดนะเครื่องมันติดบ่ครับเนี่ย มีแบตมาสตาร์ทบ่
นี่จ้าค่ะใส่แบตกับสตาร์ทติดเลยค่ะ
สี่ดีสามหนึ่ง
เพราะว่าเอาถอดออกไปใส่สองคันนี่สองคันหนึ่งออกไปแรงงานไหมจ้า
ครับ ไม่รู้ได้เครื่องไหม โอ้โหตุ๊กตา แหนบช่วยครั้งนี้ก็หักแล้วครับ ปีกตัวนี้มันน่าจะมีอะไรทับของมันนะเนี่ยฉีกเลยครับ นะฮะ น่าจะเป็นดัมตัวไหนทับมัน อืม เฮ้ย เห่าดีมา โอ้ยเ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 อ้ย โอ้มันไม่ใช่หรอก กระบะยาวสี่เมตรแล้วเนาะ เกือบสี่เมตรแหละกระบะยาวอยู่นะครับ กระบะยาวๆเลย สนิม นะ ผมว่าไม่ใช่หรอกครับเล็บวิ่ง หน้าฝนเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วนี่ จอดนานแล้วครับ ลักษณะนี้ โอ้ โอ้โห อันนี้ฟันแควแมคโครครับ มาเดี๋ยว เอาแบตมาลองสตาร์ทดูครับ
ดึงเลยนะ
เอาเลยครับ
เอาเลยดึงน้ำตัวดึงดึงเออ เอา
โอ้เครื่องหลวมครับ ใส่ท่อเลดเดอร์ด้วย เดี๋ยวหัวลงมายกดัมดูครับ เครื่องมีอาการ มีไอครับมีไอฮะเครื่องมีไอนิดๆนะครับ เดี๋ยวมาลองยกดัมดูครับทีนี้ รถคันนี้มันสภาพมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่ มันได้ ทะเบียนนะครับทะเบียนยังไม่ขาดเลยนะครับครับ ทะเบียนขาดเพิ่งต่อนะฮะเพิ่งต่อปี หกห้าเลยครับ ถึงจะขาดนะครับโอ้โหบ่ายสองแล้ว มีงานต่อด้วยครับวันนี้ นะฮะ น่าจะค่ำแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวไปงานต่อที่ห้วยพึ่งอีก โอ้โหไม่ห้องเต็มเลยอะ พวงไรธรรมดา เกียร์ฟูโซ่ด้วย เกียร์ฟูโซ่หกดีอะไรอะหกเกียร์นะครับ บังเดอร์ทับกันเด้อ สุดละ ยังเอาขึ้นเองอะไรปะ เอาลงก่อนก็ได้ครับมันน้ำมันมัน ยังบ่นะ เอาขึ้นดูครับ สุดแล้วป่ะ
ว่าครับ
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย อืม ประมาณนี้ครับดำทำเอานะครับเนี่ย <laughs> ใช้เหล็กรางมาทำมัน ขึ้นลงปกติ มาครับ คุยราคาครับทีนี้